นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายป้ายอะไรนะ ป้ายบอก ถ้ำน้ำบ่อผี อันนี้ตรงนั้นเป็นหมู่บ้านเห็นไหมที่เราเดินขึ้นมา ตอนมืดๆ ตี 4 night trail สวยมากเลยอ่ะ นี่เป็นหุบเป็นร่องอ่ะ สวยตลอดทางเลยอ่ะ สวยทุกมุม คือถ้าใครเดินไม่ไหวใช่ไหมก็ขึ้นโฟร์วิลมาได้นะ ช่วงหน้าหนาว หน้าหนาวทะเลหมอกจะสวยกว่านี้ อันนี้มาคือเธอฟุกอะเพราะว่าฝนมันตกเมื่อวานเย็นใช่ไหมคือฟุกอะมันก็เลยมีทะเลหมอกหน้าฝน นี่เราก็ค่อยๆเดินลงไป มียุงด้วย นะเจ้าปุ๊กกี้อ่ะดูเจ้าปุ๊กกี้อยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วแค่นี้ก่อนนะเก็บแบตไว้ถ่ายรูป